อ้าวมาไม่ทัน พอดีเขาจุดตะไล บั้งตะไลสิบล้านขึ้นพอดี ขึ้นแล้วกำลังล่มกำลังกลางล่มกำลังลงพอดี อ่า ตะไลสิบล้าน กำลังลงพอดีนะโอ้โหเรามาไม่ทัน พอดีมันขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้ว เนี่ยกำลังติดล่มลงมา ติดล่มลงมาพอดี ตะไลสิบล้านตะไลสิบล้านคนมาดูเยอะเลยมาอยู่ดู <laughs> เอ่อตะไลสิบล้าน ตะไลสิบล้านโน่นคนเยอะเลยแน่น บริเวณ โอ้คนมาดูตะไลสิบล้านเยอะแยะมาก ขึ้นแล้ว ที่จอดรถ รถแน่นเลย บ้านกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิเอ่อเดือนพฤษภาคมเดือนเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ อะไรล้านพอดี กำลังลง กำลังลง ตะไล ตะไลสิบล้านกำลังลงพอดี คนเยอะเลยพี่น้องเอ้ยเยอะเลยมากๆเลย ตะไลสิบล้าน คนเต็มถนนหนทาง เยอะแยะเลย อ่า นี่ ขึ้นแล้ว ตะไลสิบล้านกำลังลง กำลังลง อ่ารถเยอะแยะเลย เอาแค่นี้ก่อน พอได้กินได้อาย